สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้ผมมาจะพาคุณไปรู้จักกับ Porsche Cayenne GTS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี สปอร์ตที่มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่แบบจัดเต็ม Cayenne GTS รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ความดิบ ทรงพลังและความหรูหราของตระกูล GTS เอาไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ช่วงแรกของวิดีโอนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอก ต่อด้วยภายในห้องโดยสารระบบขับเคลื่อน และสุดท้ายคือประสบการณ์การขับจริง เพื่อให้คุณเห็นภาพว่าทำไม Cayenne GTS สองพันยี่สิบหก ถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งใน SUV ทรงพลังที่สุดในตลาดตอนนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Cayenne GTS สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์สปอร์ตที่ดุดันกว่าเดิม ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เวอร์ชันล่าสุดได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง Le Mans มีเส้นไฟ Signature สี่ จุดอันเป็นเอกลักษณ์ส่วนกระจังหน้าและกันชนถูกขยายช่องดักอากาศให้ใหญ่ขึ้น ช่วยระบายความร้อนระบบเบรกและเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์ อาร์ เอส Spider สีดำด้านตัดกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงสดดูสวยและบ่งบอกถึงสมรรถนะในทันที ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนไฟเบอร์ลดน้ำหนักลงได้หลายกิโลกรัม หลังคา Panoramic Glass Roof แบบใหม่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้น ทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งและเมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่ถูก redone มาดีขึ้น ลดค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านซึ่งปอร์เช่เคลมว่าเหลือเพียง ศูนย์จุดสามหนึ่ง เท่านั้น ส่วนด้านท้ายมีสปอยเลอร์ Adaptive ที่ยกตัวได้หลายระดับทำงานร่วมกับระบบเบรกอากาศเพื่อลดระยะเบรกในความเร็วสูง ปลายท่อไอเสียแบบสปอร์ตเคลือบดำคู่ซ้ายขวาให้เสียงคำรามทรงพลัง เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารจะพบคอกพิทที่โอบกระชับคนขับ เบาะสปอร์ตหนังและหนังกลับ Race‑Tex เย็บด้ายแดงเดินตะเข็บแบบเปลวไฟพวงมาลัย จี ที Sport Steering Wheel หุ้มหนังอัลกันตาราพร้อมแถบกึ่งกลางสีแดงระบบ Infotainment Porsche Communication Management รุ่นล่าสุดใช้จอหลัก สิบสองจุดหก นิ้วความละเอียด สี่ เค รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto แบบเต็มหน้าจอคอนโซลกลางลดปุ่มจริงลงเหลือเพียงสวิตช์สำคัญ ส่วนที่เหลือเป็นแผงสัมผัสตอบสนองแบบ haptic เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบแปด ทิศพร้อมระบบนวดและระบายอากาศเบาะหลังแยกปรับเอนได้อย่างอิสระ พร้อมจอสัมผัส แปด นิ้วสำหรับควบคุมอุณหภูมิและระบบมัลติมีเดีย ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C กำลังไฟ สี่สิบห้า วัตต์รองรับการชาร์จแล็ปท็อปได้โดยตรง ระบบเสียง Bose Performance Series ลำโพง สิบแปด ตัวพร้อมซับวูเฟอร์คู่ให้พลังขับรวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ให้มิติเสียงรอบทิศทางสมจริงไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังขณะจอดพัก หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ V แปด เทอร์โบคู่ สี่จุดศูนย์ ลิตรปรับจูนใหม่ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Tiptronic เอส แปด จังหวะอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง สามจุดเก้า วินาทีเร็วกว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สาม ใน สิบ วินาทีความเร็วสูงสุดแตะ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Active เอ ดับเบิลยู ดี กระจายแรงบิดล้อหน้าหลังในเสี้ยววินาที เสริมด้วย Porsche Torque Vectoring Plus ที่ควบคุมเฟืองท้ายไฟฟ้าให้แรงบิดไปยังล้อที่ยึดเกาะได้ดีกว่า ช่วงล่างถุงลม สาม ห้อง Adaptive Air Suspension ปรับความแข็งและความสูงได้ สี่ ระดับ รวมถึงโหมด Performance ที่กดตัวรถลงต่ำกว่าปกติ สามสิบ มิลลิเมตร เพิ่มเสถียรภาพในโค้งความพิเศษอีกอย่างคือระบบ สี่สิบแปด V Active Roll Stabilization รุ่นใหม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ลดอาการโคลงตัวโดยไม่เพิ่มน้ำหนักมากเหมือนรุ่นก่อน แม้สมรรถนะจะแรงแต่ Cayenne GTS สองพันยี่สิบหก ก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยระบบ Hybrid Boost ขนาดเล็กที่เก็บพลังงานขณะเบรก และปล่อยพลังเสริม ยี่สิบ แรงม้าในช่วงออกตัวทำให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยดีขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ปล่อย ซี โอ สอง ต่ำกว่ารุ่นเดิม สิบห้า กรัมต่อกิโลเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนลูกเล็กนี้ไม่ต้องชาร์จไฟจากภายนอก จึงไม่เพิ่มความยุ่งยากให้ผู้ใช้ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยเราได้ทดสอบบนสนามทดสอบส่วนตัว เริ่มต้นในโหมด Normal รถให้ความนุ่มนวลเหมือน เอส ยู วี หรูทั่วไป พวงมาลัยแม่นยำเบรกคาร์บอนเซรามิกหนึบแต่ควบคุมง่าย กดคันเร่งลึกลงครึ่งหนึ่งเสียง วี แปด กลั่นออกมาแบบทุ้มลึกแต่ไม่หนวกหู เปลี่ยนไปใช้โหมด Sport Plus ระบบไอเสียจะเปิดวาล์วเต็มที่เสียงคำรามหนักแน่นขณะที่เกียร์ลดจังหวะลงไวมากอัตราเร่งดึงหลังติดเบาะอย่างแท้จริง เข้าโค้งแคบด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวรถยังนิ่งรู้สึกได้ว่า Active Roll Bar ทำงานหนักแต่รักษาองศาตัวถังได้ยอดเยี่ยม ช่วงทางตรงยาวเรากดเต็มคันเร่ง พุ่งแตะ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างรวดเร็วแล้ว แต่เบรกเต็มแรงรถชะลอความเร็วลงเหลือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในระยะไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ให้ความมั่นใจสุดๆ บนถนนจริงในกรุงเทพมหานคร ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาและเซ็นเซอร์จอดช่วยให้ขับง่ายแม้ตัวถังจะใหญ่ ระบบช่วยขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control และ Lane Keeping Assist ทำงานเนียนไม่ดึงพวงมาลัยกระชากเหมือนบางยี่ห้อ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเงียบจนสามารถคุยโทรศัพท์แบบแฮนด์ฟรีได้ชัดแม้ขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางด่วน สรุปแล้ว Porsche Cayenne GTS สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่รวมความสปอร์ตระดับซูเปอร์คาร์กับความอเนกประสงค์ใช้งานประจำวันไว้แบบไร้ข้อจำกัด คุณได้ท่วงท่าความดุดันเสียง วี แปด สุดเร้าใจเทคโนโลยีช่วงล่างล้ำสมัยพร้อมความสะดวกสบายเต็มพิกัดไม่ว่าคุณจะพาครอบครัวไปเที่ยวหรือมุ่งหน้าเข้าถนนสนาม คุณจบทุกความต้องการไว้ในคันเดียว หากคุณชอบสิ่งที่เห็นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณอยากเห็นเราทดสอบรถรุ่นไหนอีก ครั้งหน้าเราจะพาไปลองตัวแรงคันใด รอติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า